สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับโหนานแล้วนะไม่ได้มาที่ Hua Lamphong นะ เอ่อน่าจะเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้แวะมานะฮะ มาทำอะไรทราบไหมครับมาอัพโหลดเน็ตเน็ตที่นี่แรงฮะ นี่น้องโอแนะนำมานะครับว่าให้มาโหลด True Wi-Fi ที่นี่นะครับเน็ตแรงมากก็เลยมา นะครับบรรยากาศเก่าๆนะฮะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับว่า คึกคักขนาดไหนนะครับโอ้รู้สึกว่าจะคึกคักเป็นพิเศษนะฮะช่วงนี้นะครับมี นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมาใช้บริการให้ดูครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวฝรั่งทั้งนั้นเลยครับนะครับชาวต่างชาตินะยุโรปนะฮะผิวขาวๆนะครับพวกนี้นะครับ โอ้มีรถไฟฟรีด้วยนะ โอ้เนี่ยครับ ถึงแม้ว่ารถไฟบ้านเราจะ ล้าสมัยกว่า ประเทศอื่นๆนะครับ ในและในหลายประเทศนะฮะที่เรายังล้าสมัยอยู่นะแต่ก็ยังมีคนมาใช้บริการอยู่อย่างคับคั่งนะครับเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่าค่าค่าโดยสารฮะไม่แพงมากนะครับแล้วก็ เอ่อคนที่เขาเอ่อไม่ค่อย มีตังอะไรสักเท่าไหร่นักก็มาใช้บริการกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่มีกระตังนิดหน่อยเขาจะขึ้นเครื่องบินนะฮะแต่ว่าถ้าอย่างชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปที่คนใช้แรงงานนะครับเวลากลับบ้านก็อาจจะมาใช้บริการรถไฟแบบนี้นะฮะ อ๋อนี่เป็นสถานีชานชาลาที่เจ็ดนะครับปราจีนบุรีนะฮะโอ้โห คุณโจเห็นรถไฟสีนี่มันสวยนะฮะอ๋อมันเป็นอ่ารถนอนนะครับชั้นหนึ่งนะฮะ ชานชาลาที่หกชุมทางบ้านภาชีนี่สุดตรงนี้นะครับรถไฟสุดแค่ตรงนี้นะฮะนี่ครับ เลยไปนี้ไม่ได้นะฮะเลยไปนี้จะเข้าสถานี Hua Lamphong เลยนะครับ <laughs> สุดแค่ตรงนี้เลยนะครับ พอถึงตรงนี้ก็ต้องเบรกแล้วครับอ่า นี่ครับ อ๋อนี่เป็นรถนอนนะฮะสีม่วงนะครับอ๋อรถนี้ไปเชียงใหม่นะครับ ชานชาลาที่ห้าไปเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นสถานีปล่อยรถนะครับ Departure Train Station Master นะครับ อ่านี่แหละครับ จะลองเดินกันไปดูไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่านะฮะ โอ้นี่ครับ อ๋อเป็นพนักงานตู้นี้เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยด้านหลังนะฮะกรุงเทพปราจีนนะฮะ ความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ครับ รถไฟไทยครับโอ้ ตู้นี้สวยนะฮะ ตู้นี้รู้สึกจะสวยนะ แหมผม ไม่ได้นั่ง เลยนะฮะเคยนั่งสมัยเด็กๆไม่กี่ครั้งเองฮะสองสามครั้งนับได้ครับ แล้วก็ไม่ได้นั่งรถไฟอีกเลยนะฮะ จนป่านนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ทราบว่ายังจะ วิ่งได้เร็วเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเท่าเดิมนะฮะ เห็นบอกว่าเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เอ่อก็ยังถือว่าค่อนข้างช้านะครับถ้าเปรียบเทียบกับ รถไฟความเร็วสูงประเทศเพื่อนบ้านนะครับและประเทศอื่นๆนะฮะที่เขาพัฒนาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าการพัฒนามันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะก็ ใช้ใช้กันไปก่อนนะครับตามยุคตามสมัยแบบนี้แหล้วครับ ถึงแม้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่รถไฟเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ จริงๆแล้วทุกคนก็อยากจะให้พัฒนานะครับแต่ไม่ทราบว่าติดขัดตรง อะไรนะครับที่ว่าด้วยเหตุผลกลใดนะครับที่ว่าเออรถไฟเรา ถึงไม่ อ่าเท่าเทียมกับประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านของเขานะฮะ โอ้กรุงเทพเชียงใหม่เป็นขบวนที่ยาวมากนะครับนี่ครับมีตู้เสบียงรถ ตู้เสบียงนะฮะรีสอร์ทนะฮะตรงนั้นครับ ตรงนี้จะเป็นรถนั่งชั้นสองและนอนชั้นสองนะฮะตู้นี้นะครับแต่ตู้ท้ายสุดน่าจะเป็นรถนอนนะครับ โอ้เนี่ยครับยาวมากเลยฮะ ก็ให้ดูกันนะครับ บางบางอ่าท่านอาจจะไม่ได้มาเลยนะฮะ
โปรดทราบขณะนี้เวลาหนึ่งนาทีที่ได้
ผมคิดว่าหลายคนไม่ไม่ไม่เคยมา
สาม
Hua Lamphong นะครับแต่ว่า
จากสถานีเพื่อปลายทางตรัง
นะครับ SunitJo ได้มานะฮะ
จอดเทียบขบวนชานชาลาที่สิบก่อนจากสถานีกรุงเทพ
ก็มีโอกาสได้ถ่าย ผ่าน YouTube ให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมกันนะฮะนี่ครับ
Attention please passenger Rapid Express Train zero eighteen for Bangkok to Trang.
เขาจะมีเวลาบอกชัดเจนนะครับ
Please board the train platform number ten.
อ่ามันจะมีบอร์ดนะฮะ on board นะครับก็จะบอก ชัดเจนเลยว่ารถ
The train will depart in one minute.
ขบวนนี้ไปไหนออกเวลาเท่าไหร่ชานชาลาเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า คิดว่าไม่มีใครตกรถแน่ตกรถไฟแน่นะเพราะว่านั่นแหละครับเรื่องราวของ ระเบียบการของเขานะครับชัดเจนครับเหมือน รถยนต์รถไฟเครื่องบินอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสามจากสถานีเพื่อปลายทางนครศรีธรรมราช เที่ยวกำหนดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
นี่ครับ Hua Lamphong ครับ
กรุณาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่เก้าโปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสาม จากสถานีเพื่อปลายทางนครศรีธรรมราชเที่ยวกำหนดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีกรุณาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่เก้า Attention please, passenger to be by the Rapid Train K one seventy from Bangkok to Nakhon Si Thammarat. Please get on to platform number nine. Thank you.
Hua Lamphong ครับ Master Train Station ครับ Bangkok Thailand สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ Hua Lamphong ครับ Faster Train Station ครับ Thailand นะ นี่ครับเป็นจุด ปล่อยรถนะฮะช่วงเย็นก็จะมีการจัดระเบียบนะครับระบบรัฐวิสาหกิจของเขานะฮะ เขาจะมีตำแหน่งนะครับมีขีดมีบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ายศเหมือนกับตำรวจหรือเปล่านะฮะเห็นมีดาวมีอะไรด้วยนะ ตรงนี้จะเป็น อ่า destination นะฮะ destination destination station นะครับ เชียงใหม่นะฮะ แพลตฟอร์มห้านะครับสถานีที่ห้านะครับ อันนี้จะเป็นรถด่วนพิเศษนะครับ Special Express นะครับ วันนี้ออกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับหรือว่าหกโมงนะครับถึง เชียงใหม่ก็น่าจะเช้านะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน สถานีรถไฟ Hua Lamphong นะครับคึกคักนะฮะ อ๋อสายใต้สายเหนืออยู่ที่นี่หมดเลยนะฮะอันนี้จะเป็นนครศรีธรรมราชนะครับ แพลตฟอร์มสี่นะฮะออกเวลา สิบเก้าสามสิบ นะครับ เนี่ยฮะ Destination นครศรีธรรมราช Province Southern Thailand นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ SunitJo Travel Channel ครับ Hua Lamphong Train Station นะครับ เป็นจุดขายตั๋วนะฮะที่เห็นในภาพนะครับก็ ชั้นอ่าเป็นช่องเป็นช่องนะฮะหนึ่งถึงสิบเอ็ด โอ้ถึงสิบหกด้านนู้นเลยนะครับก็เป็นช่องขายตั๋วนะครับ All Train Ticket นะครับคือซื้อตั๋วได้ทั้งสายเหนือสายใต้นะครับ All Train Ticket
โปรดทราบว่าขณะนี้รถชานเมืองอีสานหนึ่งสามกรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชี
นะครับ ซื้อได้ทุกขบวนเลยครับเพราะเป็นระบบออนไลน์นะฮะนี่ครับ
มันถอยก็เทียบขบวนในชานชาลาที่หกเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยออกประตูเส้นขาวของชานชาลาขอบคุณครับ
ก็ มีรถไฟฟรีด้วยนะฮะ แสดงบัตรประชาชนนะครับบัตรหนึ่งใบต่อตั๋วโดยสารหนึ่งฉบับนะครับมันจะมีอ่าไม่แน่ใจว่าเดินทางไปไหนนะครับสำหรับตั๋วรถไฟฟรีนะฮะ ก็คงจะเหมือนกับรถเมล์ฟรีนะครับแต่น่าจะเป็นสถานีที่ไปไม่ไกลมากนะฮะ นี่ครับ และตรงนี้นะครับจะเป็น จุดรอ รถนะครับ ก่อนเวลาที่จะออกนะครับก็มานั่งพักผ่อนกันตรงด้านนี้นะครับ จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะฮะอากาศก็เย็นสบายครับถึงแม้ว่า จะ อากาศภายนอกจะร้อนอบอ้าวแต่ด้านในก็เย็นสบายนะครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศของ เอ่อชาวไทยและชาวต่างชาติครับด้านนี้จะเป็นที่ นั่งของพระภิกษุสามเณรนะฮะด้านนี้นะครับก็จัดระเบียบไว้ชัดเจนนะครับที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับ ตอนนี้มีสถานีอ่า หน่วยบริการตำรวจรถไฟนะครับ ตำรวจรถไฟสน.นพวงศ์นะฮะจะเป็นรถไฟ นะครับจะดูแลทั้งหมดนะครับทุกเส้นทางนะครับใน รถไฟแห่งประเทศไทยนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นศูนย์อาหารนะฮะ ศูนย์อาหารนะครับ ฟู้ดคอร์ทนะฮะก็ สำหรับใครที่หิวก็ไปทานได้ด้านนู้นนะครับเป็นคูปองแลกคูปองนะฮะเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นหมู่คณะกันนะฮะ ชาวฝรั่งนะครับชาวต่างชาติก็จะมาเป็นทีมนะฮะ ตอนนี้ครับนั่งรอกันอยู่นะฮะ ด้านบนนู้นจะเป็นเอ่อ Black Canyon นะฮะมีกาแฟนะครับ มีกาแฟสดจำหน่ายนะฮะด้านบนนะครับแล้วที่นี่จะมีบริการรับฝากกระเป๋านะฮะสำหรับคนที่ มีกระเป๋าแล้วก็ไปรับฝากสัมภาระได้นะครับ บางคนมาก่อนเวลาสักสองสามชั่วโมงก็อาจจะไปเดินเล่นได้นะแต่ว่าก็เราก็ฝากกระเป๋าไว้นะฮะมีบริการครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตที่นี่นะฮะจะมีของ True Wi-Fi นะครับ True Wi-Fi ก็ สำหรับสมาชิกนะฮะ True Wi-Fi ก็สามารถเล่นได้ครับเน็ตแรงครับที่นี่ฮะ แต่ตามร้านอื่นๆก็ไม่มีนะครับก็มา search เอานะฮะถ้าขึ้นตัวไหนก็จับสัญญาณตัวนั้นแล้วก็ใช้บริการนะฮะของอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ของรฟทยังไม่มีฟรี Wi-Fi นะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นของเอกชนนะครับ
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองสามเจ็ดกรุงเทพปลายทางธนบุรีกำลังจะออกจากเทียบขบวนในชานชาลาที่สิบเอ็ดเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยออกจากรถเส้นขาวขอบชานชาลาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ Hua Lamphong Train Station ครับ